สวัสดีครับ วันนี้เรามาสาธิตการพับเสื้อแบบไวๆนะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เราเแบ่งเสื้อเป็น กึ่งกลางก่อนนะครับอ่าตอนนี้เราได้กึ่งกลางแล้ว ต่อมาเนี่ยจากกึ่งกลางเนี่ยให้เราแบ่ง อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ทางแนวยาว โดยให้ เรียกจุดที่อยู่บนสุดนะครับ เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่อยู่ตรงกลางตรงรอยต่อเมื่อกี้นะครับ เป็นจุดที่สอง แล้วก็ที่ปลายเสื้อเป็นจุดที่สามนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราจับจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองไว้ จับไว้เลยนะครับ ทีนี้ เราดึงจุดที่หนึ่งมาประกบกับจุดที่สาม ต่อมาให้เราดึงจุดที่สองออก อ่าแล้วก็สลัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการพับ เท่านี้เราก็จะได้เสื้อที่พับแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูไวๆกันอีกสักรอบนะครับ ปึ้ง ปึ้ง ไวเลย เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ เสื้อพับ ก็ยังไงไปลองใช้กันดูนะครับ สะดวกดีครับ ขอบคุณครับ